สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะมาขายสกุชชี่นะคะ เป็นสกุชชี่แท้แล้วก็สกุชชี่ไม่แท้ด้วยเนาะ ก็คลิปที่แล้วนะคะไม่ได้ให้ดูแพ็กเกจของสกุชชี่แท้ไปเนาะ ก็วันนี้คลิปนี้เดี๋ยวจะให้ดูแพ็กเกจมันด้วยนะคะ ใครสนใจก็แคปรูปแล้วก็ทักไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอแจ้งไว้ก่อนนะคะว่าสกุชชี่บางชิ้นอาจจะมีตำหนินอกเหนือจากที่แจ้งนะคะ ขอคนไม่ดราม่าเนาะ แล้วก็ขอคนสั่งจริงๆนะคะ ไม่ได้สั่งเล่นเนาะ ก็มาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ ของมาใหม่วันนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะ เป็นบันของ BT21 นะคะ ตัวนี้เนื้อดีนุ่ม slow มากนะคะ แบบเนื้อนุ่มเนื้อหนึบมากนะคะ เนื้อนุ่มนะคะ แล้วก็แบบอันนี้เป็น tag ของมันนะคะ เป็น tag ของ BT21 เลยเนาะ แท็กมันสวยมากนะคะ แบบเป็นลายอย่างนี้เลย แล้วตัวนี้ก็จะด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นรูปหัวใจเนาะ ตัวนี้น่ารักมากค่ะ ตัวนี้เนื้อดีนะคะ มีกลิ่นหอมค่ะ ราคา 20 บาทค่ะ ตัวนี้ 20 บาทนะคะ คือเป็นของใหม่มือหนึ่งเลยนะคะ ไม่เคยแกะเลยเนาะ ก็ซื้อมาแล้วก็เก็บสะสมไว้อย่างเดียวนะคะ อันนี้ก็เอามาปล่อยเนาะ 20 บาทค่ะ เนื้อดีนุ่มสโลว์นะคะ ต่อมาจะเป็นตัวนี้ดีกว่าเนาะ เป็นคิตตี้นะคะ เป็นน้องคิตตี้มีสายห้อยกระเป๋าน่ารักน่ารักด้วยนะ ก็ตัวนี้เนื้อจะนุ่มๆนะคะ ตัวนี้ราคา 10 บาทค่ะ แบบน้องน่ารักมากนะคะ เป็นคิตตี้เนาะ ตัวนี้ก็ไม่เคยแกะออกมาเลยนะคะ เป็นของใหม่มือหนึ่งเนาะตัวนี้ ต่อมานะคะจะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นขนมปังจิ๋วมินินะคะ ตัวนี้น้องน่ารักมากนะคะ น้องจะเป็นแบบ เป็นเหมือนครัวซองจิ๋วๆนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นของแท้นะคะ เพราะว่าดูจากฐานเป็นกระดาษรองมันเนาะ มันน่าจะเป็นของแท้นะคะ ตัวนี้ไม่มีตำหนินะคะ ราคา 10 บาทค่ะ ตัวนี้เราซื้อมา 40-50 บาทเลยนะคะ เท่าที่จำได้เนาะ แต่ว่าอันนี้เรามาขาย 10 บาท แล้วก็ไม่เคยแกะเลยนะคะ ตัวนี้ เป็นของใหม่มือหนึ่งค่ะ มันน่ารักมากเลยนะคะ 10 บาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นโดนัทนะคะ เป็นของ มิสเตอร์โดนัทนะคะ มีอะคริลิก tag เขียนว่า มิสเตอร์โดนัทให้ด้วยเนาะ เป็นของแท้นะคะ เป็นของ มิสเตอร์โดนัทเลย ตัวนี้แบบน้องน่ารักมากนะคะ แล้วก็เป็นของแท้ด้วยเนาะ ก็เนื้อจะนุ่มๆนะคะ เป็นของที่ rare นะคะ rare มากด้วย เนื้อจะนุ่มๆนะคะ ก็มีที่ห้อยให้ด้วยนะคะ เป็น ball chain เนาะ ตัวนี้ไม่เคยแกะออกมาเล่นนะคะ ก็เป็นของสะสมนะคะ ตัวนี้ราคา 15 บาทค่ะ น้องน่ารักมากนะคะ ใครสนใจก็แคปรูปไปเลยนะคะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นนี่นะคะ เป็นวาฟเฟิลเนาะ ตัวนี้เนื้อดีนุ่ม slow นะคะ แล้วก็แบบมีกลิ่นหอมเป็นของแท้มีลายเส้นด้านล่างนะคะ ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมเนาะ นี่นะคะลายเส้น น่าจะเห็นนะคะ แล้วก็ ตัวนี้แบบตำหนิน้อยนะคะ ตำหนิไม่ค่อยมีเลยเนาะ อาจจะเป็นตามร่องนิดเดียวนะคะ แล้วก็ฐานมันอาจจะมีนิดนึงนะคะ เท่าที่ดูก็เห็นแค่นี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีตำหนิมากมากนอกเหนือจากที่แจ้งก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ว่าตัวนี้เท่าที่ดูเห็นนิดเดียวนะคะ ตัวนี้ เนื้อดีนุ่มสโลมีกลิ่นหอมนะคะ เป็นสีบลูเบอร์รี่ด้วยนะคะ เป็น สีแบบไล่สีด้วยนะคะ ตัวนี้คือแบบสีนี้ก็คือหายากแล้วนะคะ ตัวนี้ราคา 45 บาทค่ะ เนื้อดีนุ่ม slow มีกลิ่นหอมนะคะ เป็นกลิ่นออกบลูเบอร์รี่เนาะ ใครสนใจก็แคปรูปมาได้เลยนะคะ แล้วก็แพ็กเกจของตัวนี้จะเป็นแพ็กเกจแท้เลยนะคะ เป็นแพ็กเกจของตัวมันเองเลยเนาะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ มีฐานรองให้ด้วยนะคะ นี่นะคะจะเป็นฐานรองของมันเนาะ ก็อาจจะเป็นแพ็กเกจอย่างนี้ แพ็กเกจแบบสวยน่ารักมากนะคะ ไม่ได้ขาดไม่ได้อะไรเนาะแพ็กเกจ ก็ยังสามารถปิดได้อยู่นะคะ 45 บาทนะคะ แคปรูปมาได้เลยนะคะ ต่อมาจะเป็น นี่นะคะ เป็นกระบองเพชรเนาะ ตัวนี้จะเนื้อนุ่มๆนะคะ แล้วก็เป็นสีมุกทั้งชิ้นเลยนะคะ จะมีตำหนิที่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ที่เดียวเลยนะคะ เท่าที่ดูเนาะ ก็เห็นแค่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้เป็นสีมุกทั้งชิ้น แล้วก็แบบน้องน่ารักมาก เอาไปตั้งโชว์แบบน่ารักมากนะคะ แล้วก็เนื้อนุ่มมากนะคะ มีกลิ่นหอมด้วย ตัวนี้ใครสนใจก็แคปรูปได้เลยนะคะ มีแพ็กเกจของตัวมันเองค่ะ นี่นะคะ เป็นแพ็กเกจ น้องเป็นของแท้นะคะ นี่เลยเนาะ เป็นของโมโม่คัปปี้นะคะ ลายเส้นก็มีอยู่ด้านล่างนะคะ นี่เลยไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะคะ มีลายเส้นนะคะ น้องน่ารักมากนะคะ ตัวนี้ราคา 50 บาทค่ะ แล้วก็ต่อมาจะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นน้องวานนะคะ ตัวนี้เราซื้อมา 120 บาทนะคะ ตอนนั้น น้องแบบเนื้อดีนุ่ม slow มากนะคะ นี่เลยเนาะ น้องแบบนุ่ม slow มากนะคะ แล้วก็เป็นสกุชชี่เนื้อกำมะหยี่นะคะ คือเนื้อมันจะแบบ smooth smooth แล้วก็นิ่มๆนะคะ แล้วก็ slow เนาะ จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ตัวนี้เนาะ เป็นน้องวาฬมีลายเส้นด้วยนะคะ ด้านล่างค่ะ นี่เลยนะคะลายเส้นน้อง แล้วก็จะมีแพ็กเกจมาให้ด้วยนะคะ เป็นแพ็กเกจของ I Love Squishy เนาะ เป็นแพ็กเกจแบบใหม่กริบเลยนะคะ ยังไม่ได้แกะแถบกาวเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ ตัวนี้คือไม่ค่อยได้เล่นนะคะ ก็ซื้อมาก็เก็บอย่างเดียวเหมือนกันนะคะ ตัวนี้น้องเนื้อดีนุ่ม slow มากค่ะ ตัวนี้ราคา 45 บาทค่ะ ถูกมากเลยนะคะ แต่ว่าน้องจะมีตำหนิตรงนี้นิดนึงนะคะ เป็นแคคๆนะคะ เป็นแบบแคค เป็นอย่างนี้เลยนะคะ แต่ว่าเขาน้องไม่ได้หลุดนะคะ เป็นแค่แคคเข้าไปอย่างนี้นะคะ ตัวนี้ 45 บาทค่ะ เนื้อดีนุ่ม slow มาก ก็มีแพ็กเกจเป็นของสกุชชี่ I Love Squishy ไปให้นะคะ ค่ะสกุชชี่วันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ใครสนใจก็ทักมาสั่งได้นะคะ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ทักมาสอบถามหรือขอดูตำหนิน้องเพิ่มเติมได้นะคะ สวัสดีค่ะ